สังคมสามสามเพราะคน ความยากจนใครทนได้ พ่อก็แก่แม่ไม่สบาย ไม่สบายไม่ว่าใครก็ไม่ดีแน่ครับ แต่บนเส้นทางดนตรีกว่า สามสิบ ปี ภายใต้ชื่อเทียรี่ เมฆวัฒนา วงคาราบาว ผมเชื่อว่ากับผลงานที่ส่งไปยังแฟนเพลง คนที่ยอมรับน่ารักผมก็คงจะมีมาก ดังนั้นเราจึงต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็ได้น้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ มัชรูมพลัส สูตรต้นตำรับนี่แหละครับ ที่ช่วยดูแลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมราชาเห็ดนานาชนิดจากประเทศทั่วโลก ที่มีประโยชน์รวบรวมไว้ในขวดเดียวกันนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับ เพื่อชีวิตและเพื่อสุขภาพต้องให้น้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมัชรูมพลัสดูแล สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง การันตีคุณภาพโดยบริษัทไทยเฮลท์จำกัดครับ เพื่อพ่อแม่เป็นอยู่สบาย สบายมากครับ